AFVWK Channel เย้แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น แบบทำธุรกิจของตัวเองนะครับ เย้ และผม ได้ไมค์ใหม่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ได้ใหม่ใหม่เพิ่งซื้อมาแล้ว เย้ก็ถือว่าลงทุนกับคลิปไป ธุรกิจร้านมะนาว มาใกล้ไปหรือเปล่า ไม่รู้ครับ น่าจะ ใกล้ไปนะครับ ซื้อร้านนี้ เท่าไหร่ อ๋อนี่ ฟรี ฟรีครับ ฟรีฟรีกดไปแล้วครับ กดไปแล้วอึ๊บชึบ เสียงมันอาจจะ ชัดขึ้นนะครับ แต่ทำไมมันกดไม่ได้นะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ อืม ชึบ เก็บไมค์ใส่เสื้อก่อนนะครับ ไม่งั้นก็ จะ ลำบาก นะครับ โอเค ประมาณนี้ได้ไหม เสียงน่าจะดังเกินไป แค่นี้ ทำไมมันง่ายจังครับโคตรง่าย ปกติแล้วมันนะ ถ้าในชีวิตจริงมันไม่น่าง่ายขนาดนี้ ทำไม ต้องเปลี่ยน ขอสำรวจก่อนนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะแบบได้แบ่งเป็นหลาย อี พี นะครับ แล้วผมก็จะแบบ ผมก็น่าจะแบบแบ่งไปอัดก็ก็คือแล้วก็ไป หาอัดอย่างอื่นด้วยนะครับ เสียงมันอาจขอแฮปนะครับ ขอแฮป โอเค ยี่สิบบาท เฮ้ยทำไมมันผลิตมันจะทุย เงินน่าจะครบ แล้วนะครับ น่าจะครบแล้วนะธุรกิจ ดูแล สนามหญ้า สนามหญ้า สนามกับมะนาวเอาสนามหญ้าเลยครับ ไม่โก้มากเลยอะเสียงตัวเองเป็นไง โอ้โหสี่ร้อยโอ้ my god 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 ว้าวน้องเจ้าผู้จัดการหนึ่งพันโอเคชิวๆสบายสบาย สบายครับ ชิวๆหนึ่งพัน หนึ่งพันบาท ชิวๆ เจ็ดร้อยยี่สิบ หรอ เฮ้ย ผู้จัดการมันดีจริงชิป ชิป โอเคนี้ เปลี่ยนมาใช้นี้ดีกว่า ใช่ เปลี่ยนมาใช้นี้ โอเค ทุกคนว่าเสียงผมมันดังไหม หรือว่า กำลังพอดี คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ เออ เจ็บคอหน่อยๆนะครับ ผมรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ โอเค สร้าง นี้ จัดส่งพิซซ่า พิซซ่าแพงจัง อืม พิซซ่าโคตรแพง ชึบ ปึ๊บ โอเค อึ๊บ อืม ว้าว พอแค่นี้ละ มาอัพอันนี้บ้าง มันยังอยู่ระดับนั้นเลย ไม่ครับ ผู้จัดการห้าแสน ว้าว ผู้จัดการนี่มันดีจริง ผมจะลองพูดเสียงดังขึ้นนะครับ โอเค มัน น่าจะ ดังขึ้นแล้วมั้งครับ มั้งนะ โอเค ดังขึ้นไหม ไม่รู้โอ้ย เปิดคำสิว่าโอ้ โอ้ย มันไม่ได้จะร้องไห้นะ คุณนักลงทุน สูงครับ สามสิบจุดห้าห้าปี บีหรือดีวะ พ่อง ตาย โอ้ยเลย แอ แล้วก็ค้างไม่ไหวด้วย โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราสร้างได้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ และสำหรับใคร ที่ดูมาถึงตอนนี้จบคลิป ตอนนี้ยังไม่จบ หรอกนะ อ้าว โอ้โห โอ้ยโอ้ไม่ไม่เหลือแล้วนะ โอเค จะมาดู เข้ามาว่าทำไมขึ้นเร็วครับ ขอบคุณครับและสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe โปรดกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ทำไมถึงต้องกดไลค์กด Subscribe ด้วย เพราะว่าการกดไลค์คือการที่ ทุกคนชอบคลิปผมนะครับ จะได้ผมจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็การกด Subscribe แปลว่าคุณชอบมากๆ ผมจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปและก็จะไม่ค่อยเหนื่อย ด้วยนะครับ จากการเรียนของผม นายชิบเป่งเลย เอ้ย กาแฟ โอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย